อ่ะ
อันเดออันเดออันนี้บังกันตนตนมนกันตามากาเปรียงก่อน กันตอนกันเตอร์เปิงบัง
โอ้ดังแล้ว
เปิง เปิดเปิงบังเปิงหางกระเบนลำเลียงเกียบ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 เลียงเกียบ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 จะแนวแนวแนว
โอเค นี่
จบละ
อ่า
เออ
อันนี้คือตอนอันเดอ
ยัง
คล้ายๆกันอ่ะฟังเดี๋ยวผมจะรำคู่กับอาจารย์ให้ผมรำก่อน
อ่า
ดนตรีมาอีกแบบเดิมแบบเดิม
แบบจังหวะเดิมจังหวะเดิม
ฝึกมาแล้ว
หนาวนี้พ่อใหญ่แหลมพ่อใหญ่แหลมแม่นเปิดฟังเปิดฟังหนาวนี้เจ้าหลงไหลจะละแม่นว่าบอกไปทำกันบังไฟนั้นบังไฟนั้นเจ้าเฮ็ดปีหยังพระให้เด็กพระให้เด็กจะละแม่นของเฮาถืองมง่อยกันทางนั้นของเด็กมันบ่ดีแม่นสั่งตำเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ พ่อใหญ่แหลม นี่นะประมาณเนี้ย
เรากำลังสิตอบกำลังสิตอบ
เรากำลังสิตอบเรากำลังสิตอบ
เออ
เอาพ่อใหญ่แหลมมาจังหวะเดียวกันพ่อใหญ่แหลมสิตอบเรา
อ้าวหวัดดีกูมาเห็นมันผิดแม่มันหยังกูมาเห็นมันดีแม่มันหยังมึงจีซังทั้งกูทั้งกูเขาไล่ตามท้องเขาไล่ตามท้อง
เอาละเอาไปมาสิพิษกันนี่หลีอ่ะ
พูดมาว่าเด็กหน่อย
ฮะ
เด็กหน่อยย่องผู้เฒ่าสองคนในพิษกัน
อันนี้ได้ปูเนาะ
อันนี้ปู
อันเด็กน้อยหยอกกันแล้วผู้เฒ่าตีกันอย่างนี้ตอนนี้
แม่น
เออ
คือว่า ลูกหลานนั่นสิ
ครับ
พ่อพญายกับแม่พ่อใหญ่นาง
ประกาศนะครับ
นั่งไอ้ฝนไส้น้ำกันอยู่
เออ
บาทนี้เด็กหน่อยสองคน มันก็หยอกกันบาทนี้
พ่อใหญ่กูเก่ง
แม่นพ่อใหญ่บอกเก่งพ่อใหญ่มึงบอกเก่งกับพ่อใหญ่กู
นั่น
พ่อใหญ่แหลมเก่งกับพ่อใหญ่หนู
เออ
บอกไอ้น้อยเห็นว่ากัน บ้าว่าสั่นเอาไปเอามาเด็กหน่อยยองให้พ่อใหญ่แหลมกับกันพ่อใหญ่หนูตีกัน
เออ เดี๋ยวนี้มันลูกไส้โจที่ย่องมุเจ้าตีกันเห็นไหม
โอ้ยบอกเนี่ยมันบอกว่าอัดคลิปด่าพ่อใหญ่แหลมได้อสั่นปล่อยก็อัดคลิปด่าพ่อใหญ่แหลม
แต่พ่อใหญ่แหลมเครียดอีหลีเด้
แมนเครียดนั่นแหละ
เครียดอีหลีเด้
ว่า
เบื้องหน้าเราเครียดแล้วเนาะเบื้องหน้าเราเครียดแล้วเนาะ
แลบลิ้นแลบลิ้นเครียดแลบลิ้น
เนี่ย ฮ่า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 
สนายครับ ประกาศนะครับผมนะฮะ ภาพยนตร์ไคอ้อผมไม่ได้เล่นนะครับ
อ้าว ก็ได้เล่นกับโฆษณาเห็นแน่พี่เจ้า
ผมไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าเขาติดต่อผมมาแล้วแต่ว่า ไอ้ซองดูฮีไปเล่นนะฮะซึ่งผมเนี่ยผมก็ผิดหวังกลับบ้าน นะครับผมนะฮะคือเงินผมหายไป60,000 ติดต่อคิวไว้แล้วอะไรกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้เล่นแล้วก็17
ฮะ
กรกฎาคมไอ้โจมันก็เชิญผมไปดูหนังนะครับ
เอาไม่ได้เล่นแล้วจะไปดูใครล่ะครับ
ไปดูฉากที่ผมไม่ได้เล่น คิดดูกันแล้วกันนะครับ อาจจะได้เล่นบ่เจ้า
ปู่เดือนชัยก็บ่ได้เล่นคือกัน
เจ้าก็บ่ได้เล่นบ่
โอ้ยมันโทรหาตั้งแต่ที่แรกๆคุณ
เบิ่งที่ล่ะโทรหาปู่เตือนใช่ว่าที่เอาไปเล่นหนังแม่นบ่
ประคัด แม่น ไอ้ไปเล่นหนังค่ายอ้อว่าท่านพ่อแหลม
แล้วเจ้าก็บ่ได้เล่น
ว่าอย่างปูยังอยู่ไก่ตัว
เอ้า
เจ้าเด้
ฉันนี่อยู่กับว่องนี่แท้ๆมันคือคนกายบักม่วง
เอ้า หุย
เห็นไหมเรานี่ไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
เอาจังสิ ไผก็ได้อยู่นี่มอบเพลงจังหวะมันๆจากสองผลงานเพลง เอาปูเดินใช่หรือพ่อเง่าหรือพ่อแหลม
อะไร
ใครจะเป็นคนร้องขอสองเพลงจังสิปล่อยงูแล้ว
ได้
เอาได้
เนี่ย
ได้เลย ได้เลยเพลงขี้เมา
ฮะ
เพลงขี้เมา
เอา
ได้มา
เพราะเธอคนเดียว
เอา
มาจังเลย เพลงกี่เมาบ่
เพลงเพลงไม่มั่น
ได้
เพราะเธอคนเดียวมาดนตรี
มา
มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ด้านนอกเฝ้าซื้อพัสดุเข้ามาครับพี่น้องครับ มวนน้ำกันจนหอดนาทีสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับ มาฟังจากแหลมทองการแพทย์ จ่าฝูงจ่าฝูง
คุณคนเดียวเพราะคุณคนเดียวผมจึงต้องเกี่ยวมาไม่เสียคน เดินเบียดมาในหลักทางถนนเสียผู้เสียคนก็เพราะว่าคุณเปลี่ยนใจ คุณคนดวงผมหนุน เพื่อให้ลืมและกลางดวงใจมาแล้วลืมดวงใจ